ออกออกไปแล้วอ่ะ
ไหนที่บอกว่าโดน
อ๋อ น่าจะ
วิทางเดียวกันเต้ไปลงด้วยแรง
<laughs> ไปไหนฮะ
ไม่เป็นไร แถวบางรักอ่ะ
หวาน
ไม่มีเลย
บางรัก อ๋อใกล้ๆครับ
หวานคิดไปเอง
ไม่จริงมันชนจริง
ไกลเต้
หวานคิดไปเอง
ใกล้เต้ขึ้นรถไปด้วย
ไปด้วยไหมครับไปด้วยไหมครับ
แรง
ไม่นะคะ
แรงอ่ะ
บ้านที่อยู่ไหนยะ
ไกลเต้
ไหนก็ได้
เปิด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 ให้หน่อยดิ
อ๋อรู้แล้ว
หวานเปิดให้หน่อย
แรงไปไม่เอาหรอก
เปิดเอง
แฟนคลับเต้ให้เวลาไปนะแฟนคลับเต้ให้ไปนะ
ขอฝาก อ่า
นี่แล้วหรือไม่ไปหรอก
โล่งมากครับ โอ้ยวิตกจริตมากไหมครับ
เขาห้ามแฟนคลับ
นั่งนั่งอยู่ก็แบบได้ยิน
วางดีๆเต้พูดเล่นอ่ะ
เดี๋ยวต้ากับแต้
ใครจะขึ้น วางดีๆ
ตอนตอนไปกาญจนบุรีแบบหูกระแทกตลอดทางเลยฮะ
หวานพี่สาวหวานพี่สาวเต้
นึกว่า
ตั้งแต่ตอนล้มครั้งแรกแล้ว
นึกว่าแหลก นึกว่าแหลกในรถแล้วฮะ
หวานมันไม่โดนอะไรเลยคิดไปเอง
ทำไมรถมันกระแทกมากเหรอ
เขาออกไปแล้วเนี่ยเขาลงตรงเนี้ยเป็นรอยแล้ว
ใช่ครับ รถตู้เขาแบบ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ช่างมันเถอะช่างเขา
ขับ หิ้วกีตาร์มาฟรีเลยไม่ได้เล่นอ่ะ
อัน คันเก่าแหละ
โอ้เสียดายฮะ
ผ่านด้วยจ้ะ
บายบาย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันเอ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
มาจากไหนเนี่ยเมื่อกี้ไปแล้วจำผิดชั้นนะดิ
ขับแล้วจะติดตก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขับ
ออกได้ป่ะวันเนี้ย
บ๊ายบาย
ได้สิเดี๋ยวพี่บอก
ออกให้หน่อยดิ
เฮ้ยเขารออยู่
พี่เก็บออกให้หน่อยดิให้ฉันออกให้เหรอ
เฮ้ย
เออ
แล้วอ๋อเขารอใช่ไหมฮะ
เออเขารอจะจอดจอด
ออกให้หน่อยดิ ออกให้หน่อยดิ
นั่งดิ
ออกไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวรถมันติด
เฮ้ยมันไม่ยากนะหวานที่ว่างๆเฮ้ย
อ้าว
ให้พี่เขาออกให้หน่อย
อ๋อ
กลัวชนดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หาเกส
ออกทางไหนเนี่ยเขารอนาน แล้วนี่เขาเขารอ
ใช่เขารอเขาจะเข้า
ไฟแดงด้วย
ขับไปใต้เมนค่ะพี่
ฉลองมาหลายรอบแล้วนี่
หลายรอบแล้วค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะพี่ค่ะ
ไว้เจอกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณพี่เก๋
หวานจิตตก
ครับพี่ขอบคุณครับ
ไว้เจอกันนะพี่เก๋
บ๊ายบายครับ